YouTube Creator Academy 101 ตอนที่ 36 หัวข้อ กำหนดกลุ่มเป้าหมายของคุณ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minova IT 25 ชั่วโมงผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับจะมาตะลุยข้อสอบ YouTube กันนะครับ เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนของคลิปนี้ จะมี playlist สอน How to Pro PC Series Facebook Series จัดเต็มนะฮะ Line Official Account Series เกือบ 90 ตอน YouTube Series แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายเลยนะครับ โอเค ไปชมกันดีกว่านะครับ ซึ่งบทนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด 6 บทนั่นเอง และก็ไม่มีจดหมายจบหลักสูตรนะครับ ก็ต้องเข้าไปเรียนรู้นะจ๊ะ ซึ่งบทนี้นะครับก็จะมีบทที่1นะครับ เรื่องสุขภาพและฟิตเนสนะฮะ แล้วก็จะมีหลักการนะครับ วิธีการนำเสนอยังไงใช้เพลงแบบไหน การออกกำลังกายรูปแบบยังไงนะครับ โอ้ค่อนข้างจะละเอียดทีเดียวนะจ๊ะ ไปอ่านดูได้นะครับ ด้านล่างก็จะมีบททดสอบเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะฮะสำหรับสายออกกำลังกายควรมาดูนะจ๊ะ เอาไปใช้งานได้นะครับ โอเค มาดูบทที่2นะครับ บทที่2จะเกี่ยวกับช่องเกี่ยวกับอาหารนะครับ เราจะนำเสนอแบบไหนรูปแบบยังไงนะครับ การทำอาหารยังไงให้ดูน่าสนใจนะครับ มีอยู่ 10 ข้อนะครับ เข้าไปดูได้นะ แล้วก็ละเอียดทีเดียวนะจ๊ะ โอเค ด้านล่างก็จะมีบททดสอบเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะครับ โอเค มาดูบทที่ 3 กันดีกว่านะครับ บทที่ 3 จะเกี่ยวกับ YouTube Kids นะครับ คือช่องเด็กนั่นเอง คือจะมีวิธีการแนะนำนะครับ การเซตค่านะ เพราะเดี๋ยวนี้กฎหมายช่องเด็กรุนแรงอยู่นะครับ ถ้าเราไม่เซตค่าเนี่ยอันตรายนะจ๊ะ ก็มาดูได้นะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ไม่ยากครับ แล้วก็มีบททดสอบเล็กๆน้อยๆนั่นเอง โอเค ต่อมาคือช่องข่าวนะครับ ถ้าใครเป็นสายข่าวหรือแนะนำข่าวใหม่ๆ เช่นข่าวสถานที่สุขภาพ ข่าวเกม ข่าวอะไรเงี้ย มาทำแนวนี้ได้นะครับ ก็มาอ่านวิธีการสร้างได้นะจ๊ะ ตามนี้เลยนะครับ ค่อนข้างละเอียดเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มีบททดสอบเล็กๆน้อยๆนั่นเอง ส่วนต่อมานะครับ ช่องสุดฮิตคือช่องฟุตบอลนั่นเองนะครับสำหรับ แฟนๆฟุตบอลนะครับที่ออกไปถ่ายคลิปข้างนอกนะครับนะเราก็ต้องมาศึกษาด้วยนะครับว่ามีหลักการยังไงบ้างนะครับตามนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ สุดยอดมากครับสำหรับแฟนบอลนะจ๊ะ แล้วก็มีบททดสอบข้างล่างนะครับไม่เยอะฮะ3ข้อนะฮะ ต่อมานะครับ คือช่องกีฬานะครับ วิธีการ นะครับเซตค่ายังไงปรับแต่งยังไงการนำเสนอแบบไหนนะครับ ก็นะ เราก็ควรคิดให้นอกกรอบด้วยนะครับเพื่อความ นะ ดู แปลกใหม่บันเทิงนั่นเอง ก็มีบททดสอบนะครับประมาณ3ข้อนะฮะก็ หมดแล้วนะครับบทนี้ไม่มีจดหมายรับรองก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์นะครับถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ